ผู้ควบคุมค่ะ
ก็มีคน ที่ถูกตั้งเป็นผู้ควบคุมแต่ไม่มาทำงานเอาออกเลย ไม่มาควบไม่มาทำงานอยู่เกิน7 วัน โอเคเอาออกไป
พี่อภรหมายถึงว่าให้ลดจำนวนผู้ควบคุมลงใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะมันถึงตอนนั้นมันมีผู้ที่ว่าไม่เกี่ยวข้องอะค่ะเพราะว่าตอนนั้นคือกลุ่มภาคเรานั้นจะเวียนกันขึ้น
อืม
TikTok ก็เลยเสนอชื่อให้พระอาจารย์หลายๆท่านใน ใช่ค่ะอืมค่ะ
อืม
ตามนั้น
เพราะมันก็มีความเสี่ยงบางทีผู้ควบคุมเปิด TikTok พระอาจารย์ไว้ใช่ไหมคะแต่ว่าไม่ได้อยู่หน้าจอบางทีเปิดฟังเงี้ย ลูกเด็กเล็กแดงก็กดผิดพลาดได้อย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์ค่ะเอาคนที่อยู่หน้าจอจริงๆนะคะค่ะ สาธุค่ะ
อีก1 นาทีเตรียมพร้อม
เหลือน้องเปิ้ลนะคะ น้องเปิ้ลอากาลิโกค่ะ
ระหว่าง
นี่มาถามใช่ไหมบอลน้องเปิ้ลถามใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะพี่พรแต่หนิงมีคำถามสำรองไว้ในห้องพิธีกรแล้วนะคะถ้าฉุกเฉินยังไงก็หยิบมาได้เลยค่ะ ถ้าฉุกเฉินยังไงเดี๋ยวให้พี่พรถามนะ โอเคไหม
ได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะพี่พร พี่สาวเราน่ารักไหมคะ เนี่ยค่ะ TikTok ไม่รักก็ จะได้ไงใช่ไหม
อ้าวได้เวลา พร้อมอย่างมาเลย
น้อมกราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ธีร พระไร้นามนะคะสวัสดีค่ะญาติธรรมทุกท่านค่ะวันนี้ค่ะวันอาทิตย์ที่ 14 ธันวาคม 2568 เดือนสุดท้ายของปีสมมุตินี้แล้วนะคะ วันเวลาล่วงไปล่วงไปพวกเรากำลังทำอะไรกันอยู่คะ นะคะปัจจุบันนี้แชร์ได้ไหมคะแชร์ได้แชร์ก่อนค่ะ <laughs> ปัจจุบันสำคัญที่สุดนะคะถึงไม่มีตัวตนแต่มีความสำคัญค่ะวันนี้นักรบกระจายธรรมบนขึ้น TikTok มีใครบ้างนะคะท่านแรกนะคะ พระอาภากรไร้นามค่ะท่านที่สองก็คือน้องเลียวนะคะคุณเลียวค่ะ ขอน้อมกราบนะคะนิมนต์พระอาภากรไร้นามแสดงธรรมด้วยเจ้าค่ะสาธุสาธุค่ะ
ขอ นอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอกราบนมัสการพระอาจารย์ ธีร พระไร้นามด้วยเสียงกล้าว ขอนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปที่อยู่นอกห้องสวัสดี ญาติธรรม ทุกท่าน วันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่จะมาเป็นพยาน ให้กับพระอาจารย์ว่า วิชารู้แจ้งจิต สามารถที่จะ ฟังได้ สามารถที่จะบรรลุได้ด้วยการฟัง การรู้แจ้งจิต เพราะอะไรถึงจะรู้แจ้งจิต เพราะว่าแก่นธรรมแท้อยู่ที่จิต รู้อะไร รู้ในที่นี้หมายถึงว่ารู้อาการ อาการคือความคิด ที่เป็นเสียงเป็นเสียง ความนึก ที่เป็น อารมณ์ที่เป็นภาพ อารมณ์สุข อารมณ์ทุกข์อารมณ์เฉยๆ เหล่านี้เรียกว่านาม และวิธีการฟังธรรมของพระอาจารย์นั้น ใช้จิต ฟัง เพราะเป็นการ ถ่ายทอดธรรมะแท้ จากจิตสู่จิต เรา ทำตัวเป็นภาชนะเปล่า เหมือนแก้วเปล่าๆที่รองรับน้ำทีละหยดทีละหยดทีละหยด สักวันหนึ่งก็ต้องเต็มแก้ว นั่นคือหมายถึงว่า เราจะเกิดพุทธภาวะขึ้นมา เป็น ก็ เหมือนกับแผ่นดินไหวเลยโลกสะเทือนทั้งหมดทั้งสิ้นอันนี้คือเป็นพุทธภาวะ ที่เกิดขึ้นกับตัวเองอันนี้เป็นยืนยันเพราะฟังธรรมอย่างเดียว แต่ก่อนนี้อยากจะ ขอ พูดความหลังให้ฟังว่า แต่ก่อนสมัยคำว่าก่อนนี้หมายถึงว่าในสมัยที่ยังไม่ได้มาบวช นะการฟังธรรมนี่ เป็นสุดยอดแห่งการเบื่อหน่ายที่สุดเลย เมื่อการอบรมเมื่อหน่วยงานมาอบรมว่ามีพระคุณเจ้าต่างๆขึ้นมาจะมีดีกรีสูงๆขึ้นมาก็ อบรมก็พูดไปอย่างนั้นก็เมื่อไหร่เนาะจะหมดเวลา เมื่อไหร่เนาะจะหมดเวลาการฟังธรรมในสมัยก่อนนั่น พูดตรงๆว่าเบื่อหน่ายที่สุดครับ แต่ณปัจจุบันนี้ เรามีปราชญ์ผู้แตกฉานในธรรม เข้ามาชี้แจงให้ฟังเข้ามาแสดงให้ฟัง เอาสิ่งที่ลึกที่สุด ขึ้นมา เอาสิ่งที่ปกปิดหงายขึ้นเพื่อให้ได้รู้ เพื่อให้ได้รู้ได้เห็น ก็ สนุกสนานฮึกเหิมพูดอย่างนี้พูดคำนี้ดีกว่าฮึกเหิมได้ฟังธรรมพระอาจารย์เมื่อไหร่ ฮึกเหิม เหมือนกับ ได้ฟังเพลงมาร์ช ที่จะเข้าในสนามรบ ฮึกเหิมขึ้นมาไม่เกรงกลัวไม่เกรงกลัวที่จะพระอาจารย์ปลุกขึ้นมา ชี้แจง แสดงให้ฟังว่าเราจะพ้นจากวัฏฏะ พ้นจากวัฏฏะพระอาจารย์ได้ อธิบายได้อุปมาให้ฟังว่า เราไม่เคยเกิดมา ในโลกนี้ เรา ไม่ใช่มนุษย์เราไม่ใช่คนอ้าว แล้วเราจริงๆคือเป็นยังไงล่ะเราจริงๆเป็นยังไงพระอาจารย์ได้บอกว่า เปรียบเหมือนกับอุปมาเหมือนกับ ท่านยกขึ้นไปทุเรียนลูกหนึ่งทุเรียนเนี่ยทุเรียนมันมีอยู่สามส่วน มันมีอยู่สามส่วนส่วนแรกคือเปลือกที่เรามองเห็นนี่ เปรียบเหมือนกับร่างกายของเราทุกคนน่ะเปรียบเหมือนร่างกายทุกคนทุกคน อันนี้ เห็นอยู่กับตาอยู่แล้ว ไม่ถึง100 ปีก็ตุยไปก็เห็นกันอยู่ อันที่สอง คือเนื้อทุเรียนเปรียบเสมือน ความคิดนึกอารมณ์ต่างๆที่เราสร้างขึ้นมา ที่เราสร้างขึ้นมาอันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ตัวของเรา เราเจ้าตัวของเรา ประเด็นอยู่ที่ไหนประเด็นอยู่ที่อย่าไปยึด ไปถือครองอย่าไปยึดติด